มีงบประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท อยากจะจัดลำโพง Active Array Column ของ สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่ พรีเมียมพรีเมียมสักชุดหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนายต้นตาลครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วง sounddd Compare ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นคลิปเปรียบเทียบคุณภาพการใช้งานและคุณภาพเสียงของลำโพงประเภท Active Array Column ของ สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่ฮะที่คุณลูกค้าที่มาหน้าร้านหลายท่านมักจะเลือกไม่ถูกนะฮะว่าจะชั่งใจนะเอ็นเอียงไปทางตัวไหนดีครับระหว่างนี่เลยฮะตัวแรกครับ BOSE L1 PRO8 นะครับและทางฝั่งนี้ฮะ EV EVOLVE 30M นั่นเองคู่นี้นะราคาไม่ทิ้งกันอยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นๆท่านผู้ชมในวันนี้จะพูดถึง สาม ประเด็นหลักๆในเรื่องของการเปิดเพลงทำยังไงเรื่องของการร้องเพลงร้องคาราโอเกะใช้งานอย่างไรได้บ้างแล้วก็ในเรื่องของเล่นแบบโฟล์คซองต้องต่อยังไงเสียบแบบไหนอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมฮะว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยครับมาเริ่มกันเลยอย่างแรกเนี่ยผมจะทดสอบไมโครโฟนผมอยากจะพูดไมค์นะฮะผมอยากจะร้องเพลงทำอย่างไรมาเริ่มกันที่อ้าวเจ้า BOSE L1 PRO8 กันก่อนผมมีไมโครโฟนของผมนี่นะฮะเป็นไมค์สายนะครับ Channel หนึ่งมีอะไรอ่ะเป็น combo นะครับรับไปทั้ง phone รับไปทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ เราใส่ เอ็กซ์ แอล อาร์ เข้าไปเฮ้บแบบนี้ฮัลโหลฮัลโหลยังไม่ดังฮะนี่มาดู volume ของ Channel หนึ่ง volume ตรงนี้ต้องเรียกว่า knob ละกันอ่ะเขาเอาไว้ปรับได้หลายรูปแบบนะกดเพื่อเลือกท่านผู้ชมอย่างแรกปรับ volume ปรับแล้วเป็นยังไงนี่ปรับแล้วบิดนี่ฮัลโหลสวัสดีครับดังขึ้นมาแล้วเห็นไหมมีไฟ แอล อี ดี แสดงระดับของเลเวลมีไฟสีเขียวๆแสดงสถานะเขาเรียกว่าระดับเสียงความแรงของเสียงความดังของเสียงนะครับเป็นเหมือน แอล อี ดี มิเตอร์นะครับผมอ่ะใช้ได้แล้วดังแล้วทีนี้มีอะไรให้เล่นอีกปรับ อี คิว ได้สองอย่างคืออ้าวแหลมและเบสใช่ไหมแหลมโอเคละเสียงเบสรู้สึกจะแน่นๆบวมๆนิดนึงอ่ะผมลดลงมาหน่อยอ่าฟังสบายขึ้นนะฟังง่ายฟังชัดขึ้นนะถ้าเกิดพูดยาวๆบรรยายยาวๆเนี่ยลดเบสลงนะครับมันจะทำให้ฟังได้ไม่ล้าหูนะครับอันล่างแถมเลยพูดเสร็จแล้วเราก็ต้องแบบร้องเกะใช่ไหมเขามี reverb มาให้ผมบิดเลยนี่ปุ่มเดียวนะทำได้ทุกอย่างเลยนะอ่าสวัสดีครับหนึ่ง สอง สามนี่แหละครับเสียงเอฟเฟกต์ฮะมาแนว reverb ฟุ้งๆหวานๆครับผมท่านผู้ชมแถมให้นิดนึงด้านล่างนี่ตรงนี้คำว่า tone match ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมท่านผู้ชมนี่นี่มา select เลือกเขา off เอาไว้ใช่ไหมเรา select เลือกให้เป็นสัญญาณใหม่อ่าเขาจะจัดการในเรื่องของ อี คิว เอยเรื่องของ limit อะไรอย่างเงี้ยให้ดีขึ้นเราเลือกประเภท input ให้ถูกต้องตามที่เขาตั้งมาท่านผู้ชมจะทำให้เสียงดีขึ้นไปอีกขั้นครับ
มาดูในฝั่งของ EV EVOLVE สามสิบ เอ็ม บ้าง อยากจะใช้ไมค์ทำอย่างไรเสียงเป็นยังไง มาดูครับอ่ะผมมีไมค์ของผมตัวเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือความป่วนของผมเองนี่แหละอ่ะ Channel หนึ่งครับผมเป็น combo เหมือนกันอูนี่ mixer Channel เยอะนะเนี่ยอ่ะ test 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 เสียบไมค์แล้วปรับ volume ขึ้นมา volume เขาจะมี สอง ส่วนนะท่านผู้ชมของ EV เนี่ย เป็น Master Volume กับ Volume ใน Channel นะ อารมณ์แบบ Mixer เลยนะครับผม ท่านผู้ชมฮะ ถ้าบิดแล้วไม่ดังอย่าตกใจต้องบิด สอง ที่นะ อ่ะ ไปดูใน Channel มีอะไรให้เราเล่นบ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยเป็น อี คิว Preset มีให้เลือกเยอะมากท่านผู้ชม ลองดูได้เหมาะสำหรับไมค์เหมาะสำหรับ Instrument Compressor ก็มี อี คิว ล่ะ หนึ่ง สอง สาม อี คิว สาม ย่านท่านผู้ชมนะแหลมกลางเบสเลย Effect นี่ Effect หนึ่ง Effect สอง โอ้ ต้องบอกว่าใช้ Effect ได้ สอง Engine ใน หนึ่ง Channel ท่านผู้ชมฮะ Effect มีให้เลือกเยอะมากๆ ไปเลือกจากด้านนอกฮะ Effect หนึ่ง เห็นไหมไหนดูซิ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง Preset นะฮะ ผมจะเลือกไว้เป็น Preset หนึ่งแล้วกันอ่ะเป็นแนว Reverb Effect ที่ สอง มีทั้งหมด แปด preset นะ ผมก็เลือกไว้เป็นอันที่ หนึ่ง แล้วกันเป็น Chorus อันที่ สองนี่เหมือนจะเหมาะกับพวกแนว Instrument นะ ทีนี้ผมก็กลับมาเลือกใน Channel ได้ละนะผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์บ้างผมอยากร้องเพลงแล้วใช่ไหม ผมจะใช้เอฟเฟกต์ตัวนึงก่อน เอาเอฟเฟกต์หนึ่งนะ บิดบิดบิด test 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 สวัสดีครับ โอ้โห อันนี้เป็น reverb แบบว่าฟุ้งๆ หวานๆ นะครับ สวัสดีครับผม นี่เป็นเสียงจาก EV EVOLVE 30M นะครับ
ต่อไปครับ อยากเล่นกีตาร์ folk song ทำอย่างไรในฝั่งของ BOSE L1 PRO8 ไปดูฮะ Channel หนึ่งถูกใช้ไปแล้วว่าผมใช้ Channel สอง ผมมีนี่แจ็คกีตาร์ของผมกีตาร์โปร่งของผม ตรงนี้นะนะฮะอ่าผม input เข้าไปเป็น combo กีตาร์ของผมฮะดูซิเสียงออกมาเป็นอย่างไรอ่ะเราเร่งเสียงขึ้นมานะครับ นี่มาแล้วครับผม นี่ชัดเจนท่านผู้ชมอ่ะปรับแต่ง อี คิว กันตามใจชอบผมลดเบสนิดนึง และเพื่อความหวานฉ่ำผมก็จะใส่ reverb ให้กับเครื่องดนตรีหรือกีตาร์ของผมนั่นเองนะครับผมโอ้โห ใช้ได้เลยทีเดียว ต่อไปจะเล่น folk song กับเจ้า EV บ้าง นี่เลย Channel สี่ เขาแยกมาให้เลยเป็นช่อง High C ครับ รับ Instrument นะจำพวกกีตาร์เครื่องดนตรีเสียบเข้าไปเลยอ่ะผมเปิด volume ก่อนดังแล้วท่านผู้ชมฮะทีนี้ไปดูใน Channel ว่ามีอะไรให้เลือกให้เล่นบ้าง อย่าง Preset เนี่ยผมบอกเลยเนี่ยอย่างนี้เราควรจะปรับเพราะว่าเขามี Preset ที่เหมาะสำหรับพวกเครื่องดนตรีนี่เห็นไหม Acoustic Guitar ผมเลือกเลยนี่ อี คิว มี สาม ย่านนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ เอฟเฟกต์มีให้เลือก สอง ตัวอ่ะผมจะใส่ เอฟเฟกต์ให้กีตาร์หน่อย เพื่อความหวานละมุนละไมนะฮะ เสียงที่ออกมาก็จะได้ฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะครับเอฟเฟกต์เห็นว่ามี สอง Engine ใช่ไหมผมใส่ สอง ตัวเลยเนี่ย อันแรก Reverb อันที่ สอง ผมใส่ Chorus เข้าไปท่านผู้ชม เสียงก็จะมีความหวานมากยิ่งขึ้นตามแบบฉบับของ Chorus นะครับ
เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายละอยากจะฟังเพลงเพลินๆ ในฝั่งของ BOSE L วัน Pro แปด Channel สาม ส่วนของ knob ตรงนี้จะปรับ Volume เสียง อี คิว เสียงแหลมและเสียงเบส Reverb หายไป เราไม่ต้องใช้ในการ stream เพลงนะฮะ และด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกช่องทางการ stream เพลงเข้ามาผ่านบลูทูธได้นะครับ หรือเปิดเพลงผ่าน Auxiliary ก็ทำได้ แถมท้ายให้นิดนึงนะท่านผู้ชมพูดได้เห็นภาพรวมแล้วกัน เราก็ยังสามารถที่จะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันท่านผู้ชมฮะ แอปตัวนี้ชื่อว่า Bose Music ครับ เราก็สามารถปรับแต่งตั้งค่าได้เหมือนหลังเครื่องเลย และเขาก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษพิเศษให้เล่นอีกนะ ลองเล่นกันดูนะครับ ในฝั่งของ EV EVOLVE สามสิบเอ็ม ฮะ ก็เขาแบ่งง่ายๆท่านผู้ชม Channel เจ็ดทับแปดเนี่ย อู้ มิกเซอร์เยอะนะ แปด Channel เลยนะ ก็เป็นในส่วนของ Bluetooth ฮะ กดเพื่อ pair ท่านผู้ชมฮะ แต่ถ้าเกิดในฝั่งของ BOSE เนี่ยเขาจะมีช่อง aux สามจุดห้า ให้ใช่ไหมครับ EV เองเขาก็มีให้นะ แต่มาอยู่ใน Channel ที่ ห้าทับหก นะครับ แล้วก็ยังมีประเภทอื่นให้เลือก Input เข้าไป อย่างเช่นใน อาร์ ซี เอ Input ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผม และแอปพลิเคชันเขาก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน ปรับรายละเอียดมากๆเลย ลองเล่นกันดู ว่าแล้วก็ไปฟังเสียงเพลงกันครับ
I came home with a hole in my brow, couldn't deal with it when I was ten. There was clearly something going on inside my head. Do you know what it might have been? Oh, remember all those videos where I'd sing and play pretend? Wasn't I a silly kid? I still pick at my hair every now and then and think of you when I'm singing. I need you, but I'm too old to. I love you, but I can't tell you where I live. I'm happy if you were to ask me. I don't think I would tell you anyway. I came home with a hole in my brow, couldn't deal with it when I was ten. There was clearly something going on inside my head. Do you know What it might have been. Oh, remember all those videos where I'd sing and play pretend. Wasn't I a silly kid? I still pick at my hair every now and then and think of you when I'm singing. I need you, but I'm too old to. I love you, but I can't tell you where I live. I'm happy if you were to ask me. I don't think I would tell you anyway.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงและการใช้งานนะฮะของทั้งสองตัวนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าให้ผมและทีมงานสรุปภาพรวมออกมานะ BOSE L1 PRO8 เนี่ยนะฮะคือในส่วนของเสียงเพลงที่เปิดออกมาท่านผู้ชมฮะนุ่มนะเบสแน่นๆลึกๆนะตาม character ของ BOSE เลยท่านผู้ชมฮะเบสนี่เขาเป็นรูปทรงแบบวงรีที่เขาใช้ชื่อว่า Red Track นะฮะก็ได้เสียงนุ่มๆลึกๆนวลๆกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมในส่วนกลางแหลมเนี่ยหวานใสสไตล์ BOSE อยู่แล้วนะครับผมมีแอปพลิเคชันให้ปรับแต่งใช้งานได้ในส่วนของ Effect Preset ต่างๆถ้าในฝั่งของ EV นะฮะ EVOLVE 30M เนี่ยกลางแหลมคือเคลียร์ชัดสะอาดมากๆในส่วนของเสียงเบสเนี่ยจะได้เบสที่แบบแน่นๆกระชับหน่อยออกแนวมีหัวโน้ตแน่นๆหน่อยท่านผู้ชมฮะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยพูดถึงในส่วนของการใช้งานบ้างการใช้งานเนี่ยในส่วนของเจ้า BOSE L1 PRO8 นะฮะออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆมิกเซอร์ด้านหลังอ่ะสาม Channel นะฮะไม่มีอะไรปรับให้ยุ่งยากนะครับมี Selector ให้เลือกใช้ไมค์เป็น Instrument อะไรอย่างเงี้ยคือใช้งานง่ายๆมี Reverb ให้ปรับมี อี คิว แหลมและเบสเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความเรียบง่ายในการใช้งานแต่ทว่าเขาก็ยังคงซ่อนเคียวเล็บไว้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น อี คิว Preset หากใครลองเล่นดูจะเห็นนะว่ามี Preset อี คิว เสียงให้เลือกเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น Preset รูปแบบเสียงของไมค์หรือ Instrument ที่ Input เข้ามาครับในฝั่งของ EV EVOLVE 30M เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจนะในส่วนของนักดนตรีอยู่แล้วหรือในส่วนของคนที่เป็น Sound End เพราะว่าอะไรมีฟีเจอร์ที่เอาไว้ปรับแต่งตั้งค่าพารามิเตอร์ได้เยอะมากๆในส่วนของหลังตัวเครื่องเองหรือว่าในแอปพลิเคชันนะผู้ชมฮะคือแต่งได้ละเอียดมากๆในส่วนของ Compressor อี คิว นะครับรวมไปถึงเอฟเฟกต์ที่มี Preset เยอะมากๆนะครับผมสุดท้ายครับเรื่องของราคาครับผมไม่ทิ้งกันมากท่านผู้ชมฮะงบประมาณแบบครึ่งแสนนิดๆเนี่ยต้องบอกว่าในฝั่งของ BOSE L1 PRO8 ราคาอัปเดตวัน on Clip นะวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับรวมแวตพร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับในฝั่งของ EV EVOLVE 30M ฮะลดลงมานิดนึงฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทรวมแวตพร้อมจัดส่งเช่นเดียวกันทั้งคู่มีสินค้าพร้อมเสิร์ฟนะฮะท่านผู้ชมนะแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเรียนเชิญเลยฮะที่ช็อปหน้าร้านของเราครับเข้ามาทดสอบทดลองคุณภาพเสียงของทั้งสองใบนี้และยังมีเพื่อนๆ Active Array Column ให้ได้ลองอีกเยอะแยะมากมายครับหรือในเบื้องต้นครับเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนว่าก่อนจากกันไปเน้นย้ำกันทุกครั้งครับว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd dot shop ครับ
สวัสดีครับ